สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ดริปกาแฟตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ Kalita Wave ค่ะ หรือบางคนอาจจะคุ้นชื่อเอ่อคางหมู เรามีข้อมูลจากบทความ Kalita คางหมู ปรัชญาแห่งความนิ่งในการดริปค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะต่างจากพวกเอ่ออย่าง Hario วี หกสิบ ที่แบบเน้นให้เราควบคุมเยอะๆ ใช่ไหมคะ แต่ Kalita เนี่ยเขาเน้นเรื่องความสมดุล ความนิ่ง แล้วก็ผลลัพธ์ที่มันออกมาสม่ำเสมอ
ครับ ใช่เลย บทความนี้เขาใช้คำว่าปรัชญาแห่งความนิ่งเลยนะครับ คือหัวใจของ Kalita เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องความเร็ว หรือการควบคุมแบบเป๊ะๆทุกอย่าง แต่มันออกแบบมาเพื่อลดตัวแปรลดความผันผวนจากภายนอก ให้รสชาติมันนิ่ง มันเสถียรมากกว่าครับ
ค่ะ จุดเด่นแรกที่เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าต่าง คือก้นมันแบนๆ แล้วก็มี สาม รูเล็กๆนะคะ ตรงนี้มันทำงานต่างจากกรวยแหลมรูเดียวยังไงอะคะ
ครับ ก้นแบนสามรูนี้แหละครับ ตัวสำคัญเลย คือมันเอ่อมันเหมือนช่วยชะลอการไหลของน้ำนิดหนึ่ง สร้างแอ่งเล็กๆ ให้น้ำขังนิดหน่อย มันไม่ไหลผ่านกาแฟพรวดเดียวจบเหมือนกรวยแหลมรูใหญ่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ ก็เลยช่วยลดความเสี่ยงที่น้ำจะไหลทะลุเร็วไปแค่บางจุดที่เรียกว่า channeling นะครับ หรือว่าสกัดบางที่เข้มไปบางที่จืดไป มันเหมือนการเป็นเอ่อเรียกว่าควบคุมทางอ้อมดีไหมครับ คือปล่อยให้ตัวดริปเปอร์มันช่วยสร้างสมดุลด้วยตัวมันเอง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือดีไซน์มันช่วยคุมเกมระดับหนึ่ง แล้วพวกลอนคลื่นด้านในล่ะคะ กับกระดาษกรองที่เป็นทรง wave wave ของเขาโดยเฉพาะ อันนี้มีผลยังไงอีกคะ
ครับ ตัวลอนคลื่นหรือ wave เนี่ยมันช่วยให้กระดาษกรองไม่แนบติดผนังดริปเปอร์ไปซะหมด มันสร้างช่องว่างเล็กๆ ให้อากาศไหลเวียนได้ แล้วก็เหมือนเป็นฉนวนกันความร้อนไปในตัว ช่วยให้อุณหภูมิน้ำตอนสกัดมันนิ่งขึ้นครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนกระดาษกรองทรง wave เนี่ยก็น่าสนใจมากครับ ความหนาความบางของกระดาษมีผลโดยตรงเลย ในบทความเขาบอกว่าถ้ากระดาษบางไปน้ำก็อาจจะไหลเร็วไปหน่อย เสียสมดุลที่อุตสาห์สร้างมาได้แต่ถ้าหนาเกินไปก็อาจจะขัดขวางการสกัดที่ดีได้เหมือนกัน
อ่าฮะ หมายความว่าเราเลือกกระดาษเพื่อปรับรสชาติได้ระดับหนึ่งเลยสิคะ
ใช่ครับครับ บทความเขาก็แนะนำนะ อย่างถ้าอยากได้กาแฟที่ออกโน้ตผลไม้สดใสซุยสอยหน่อย ก็อาจจะลองใช้กระดาษที่บางลงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆ รินเบาๆ หลาย ๆ ครั้งเอา
อืม
แต่ถ้าอยากได้body แน่น ๆ หน่อย ก็อาจจะเลือกกระดาษหนาขึ้น แล้วก็รินช่วงแรกให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งได้ครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ในกรอบของความนิ่งที่ Kalita พยายามจะสร้างนั่นแหละ
ค่ะ แล้วเรื่องวัสดุล่ะคะ เห็นมีทั้งสเตนเลสเซรามิก ทองแดง หรือแม้แต่พลาสติก บทความว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้ มันมีผลกับรสชาติโดยตรงไหม
บทความก็ชี้ประเด็นน่าสนใจครับ เขาบอกว่าคำถามจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ว่าวัสดุไหนให้รสชาติต่างกันยังไงนะ แต่ควรถามว่าวัสดุนั้นๆ มันจัดการกับอุณหภูมิยังไงมากกว่า แล้วมันเหมาะกับกาแฟแบบไหน หรือเทคนิคแบบไหน
อ๋อ เน้นเรื่องการคุมอุณหภูมิ
ครับ อย่างเซรามิกเนี่ย มันจะเก็บความร้อนได้นาน อุณหภูมิค่อนข้างคงที่ ก็อาจจะเหมาะกับกาแฟคั่วกลางถึงเข้ม ที่เราอยากให้อุณหภูมิมันนิ่ง ๆ ตลอดการสกัด ส่วนทองแดงที่มันนำความร้อนเร็ว เย็นเร็ว ตอบสนองไว ก็อาจจะเหมาะกับกาแฟคั่วอ่อน ที่เราอยากจะเอ่อดึงรสเปรี้ยวความซับซ้อนออกมา โดยอาจจะมีการเล่นกับอุณหภูมิที่ต่างกันในแต่ละช่วงการเท
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว
การเลือกวัสดุก็เลยเหมือนเป็นการปรับจูนอีกชั้นหนึ่งเพื่อรักษาความสม่ำเสมอตามที่เราต้องการนั่นเองครับ
ฟังดูแล้ว Kalita นี่เขามีแนวทางชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วแบบนี้ใครล่ะคะที่ไม่น่าจะคลิกกับ Kalita ไม่น่าจะเหมาะ
เอ่อก็น่าจะเป็นคนที่ชอบปรับเปลี่ยนเทคนิคการรินไปเรื่อยๆ ชอบทดลองอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา หรือคนที่แบบว่าต้องการควบคุมทุกอย่างทุกหยดน้ำเลยจริงๆ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้อาจจะรู้สึกว่า Kalita มันเอ่อมันจำกัดอิสระไปหน่อย เพราะอย่างที่คุยกันครับว่ามันมีลักษณะควบคุมเราอยู่พอสมควร เพื่อแลกกับความนิ่งนั่นเอง
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ความนิ่ง อยากชงกาแฟแก้วไหนก็ให้รสชาติมันออกมาดีใกล้เคียงเดิมทุกครั้ง ไม่ว่าใครจะชงก็ตาม Kalita เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยครับ ในบทความเขาก็มีพูดถึงสูตรเฉพาะที่เหมาะกับ Kalita ด้วยนะ อย่าง Center Bloom ที่แบบเทน้ำแรกเน้นตรงกลางให้กาแฟมันคลายแก๊สทั่วๆ หรือ Spiral Seal ที่เทวนๆปิดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าสกัดได้ทั่วถึงจริง ๆ เหมาะกับกาแฟโทนแบบเอ่อคาราเมลแอปเปิลที่ต้องการความชัดเจนคงที่ของรสชาติ
ค่ะ ถ้าให้สรุปแก่นจริง ๆ ของ Kalita Wave ตามบทความนี้เลย มันคืออะไรคะ
อืมผมว่า Kalita ไม่ได้พยายามจะทำให้กาแฟมันมีรสชาติโดดเด่นแบบว้าวสุดๆ peak มากๆเลยแบบนั้นนะครับ แต่เป้าหมายหลักของมันคือทำให้กาแฟมันมั่นคงมากกว่า คือสกัดเอารสชาติที่ดีที่สุดที่กาแฟตัวนั้นนั้นมีออกมาให้ได้สม่ำเสมอใกล้เคียงกันทุกแก้ว
ค่ะ
ซึ่งเอาเข้าจริงการทำซ้ำให้ได้ผลลัพธ์เดิมๆเนี่ยมันคือความท้าทายอย่างหนึ่งของการชงกาแฟเลยนะ มันเหมือนสอนให้เราเข้าใจเรื่องเออความนิ่ง ความสมดุล แล้วก็เคารพในสิ่งที่ตัวอุปกรณ์กับตัวกาแฟมันมอบให้เราครับ
สรุปก็คือ Kalita Wave ใช้ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งก้นแบนสามรู ลอนคลื่น กระดาษกรอง หรือแม้แต่การเลือกวัสดุ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวคือ ความนิ่ง ความสม่ำเสมอ ให้ได้กาแฟรสชาติที่ไว้ใจได้ทุกครั้งที่ชงว่างั้นนะนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วบทความเขาก็ทิ้งท้ายไว้ดีนะ เกี่ยวกับปรัชญาแห่งความนิ่งที่ได้จาก Kalita นี่แหละ มันทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันว่าเออการที่เราได้ฝึกได้เข้าใจเรื่องความนิ่งผ่านการชงกาแฟเนี่ย มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราไปปรับใช้กับการทำอย่างอื่น หรือแม้แต่มุมมองในการใช้ชีวิตด้านอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะครับ อืม ก็น่าสนใจดี